อุ้ยตรงนู้นเขาทำอะไรกันอ่ะ <laughs> อยากรู้อยากรู้อยากขอไปดูหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวกัน โหบ้านหลังเริ่มเลยวะเฮ้ย เออรู้สึกว่ามีคนพลุกพล่านดีนะ <laughs> เออเดี๋ยวกันนะ ไม่มีคนอยู่ข้างบนด้วยวะ เฮ้ยเพียบเลย เสือกเสือกชาวบ้านเขายิงกันอยู่ไปขอขอเสือกด้วยคน
Go away.
<laughs> เสือกกัน เออเออเออ <laughs> ไม่มีอะไรจะไปสู้เขาหรอกครับกวนตีนเขาไปงั้นแหละ เอาเฮียแล้ว <laughs> เนี่ยนะ
Go away. I want to see them. Go away.
<laughs>
See, I'm friendly. Please go away. I want to
ยุ่งกับเขาไปเรื่อยนะไม่ใช่เรื่องของเรานะเขาตีกันนี่ก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ <laughs> เนี่ย <laughs> ขอดูขอดู อยากดู เฮ้ยมันก็ฆ่ากันเนี่ยแต่รอชมอยู่ เออ
Go away, go away, go away.
<laughs> เฮ้ยตาย ผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้จักอะไรกับไอ้ไอ้ไอ้คนที่นั่งแพอยู่ข้างล่างนั่นเลยนะ <laughs> เออ มากวนตีนเขาเล่นๆอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยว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 ใครโดดลงน้ำมาวะเดี๋ยวกันใครโดดลงน้ำมา
On the street, uh,
ผมเปล่าครับพี่ผมมาดูเฉยๆผมมาดูเฉยๆอย่ายิงผมนะ
here, on the street.
<laughs>
But
ผมมาดูเฉย ผมมาดูเฉยๆผมไม่เกี่ยวกับพี่ผมมาดูเฉยๆ <laughs> มึงจะโดดตามกูมาทำไมกูไม่ได้จะมาสู้กับมึงมาดูเฉยๆอะไรเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันปะเนี่ยสามสี่อย่ามาฆ่ากูทำไมเราเออขอให้ฉลามกัดตายเถอะมึง มึงฉลามมาแล้วนะมึงเห็นฉลามปะเนี่ย ขอให้ฉลามกัดตาย <laughs> เสเสเส อ๋อเอาเด้ <laughs> ไหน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  เฮ้ยมันมาละไอ้มือปืน sniper มาละ ไอ้มือปืน sniper มาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Away.
<laughs>
I'm not going yet. Go away, please.
ผมไม่เกี่ยวกับพี่ครับผมไม่เกี่ยว
Go away.
<laughs> ผมไม่เกี่ยวครับพี่เฉย เดี๋ยวกันเอาเลยครับตีกันเลยครับผม
Yeah, I kill you.
ผมมาดูเฉยๆเอาเลยเอาเลยฮะ ลุยเลยครับ เอาเลยกูจะวนอีกนานไหมเนี่ย โอ๊ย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 โดนแล้ว เอาเลยไหม เอาดิ เอาเซ่ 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 เอาเซ่แม่ง เฮ้ย เกรียนเขาเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ยังเรายังไม่เลิกเกรียนง่ายๆนะฮะ แอบดูมันนะฮะ เอ๊ะมันขับเจ็ตสกี มีคนขับเจ็ตสกีออกไปว่ะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวก่อนผม อืม เดี๋ยวกัน โอ้แต่มันไกลอยู่นะ ผมจะยิงถึงไหมเนี่ย ไกลมากครับผม คิดว่าน่าจะต้องยิงลูกให้มันย้อยๆหน่อยนะ โอ้ย น่ารู้สึกว่าเพื่อนมันจะขับเจ็ตสกีออกไปอะฮะ เฮ้ยรู้สึกจะเปิดหน้าต่างป่ะน่ะใช่ไหม เอ้ยนี่มีคนโผล่มาตรงหน้าต่างเล่นแม่งเลยเดี๋ยวกัน อืม ไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวกัน มันค่อนข้างที่จะไกลนะ อาจจะต้อง ยิงหลายที่ฮะ เดี๋ยวนะลงไปยิงข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น อ่านี่แอบอยู่ในพุ่มไม้ ผม ผมเห็นมัน เปิดหน้าต่างออกมาดูนะเห็นหัวนิดนึงเนี่ย อ่ารู้สึกว่าลูกจะตก ตรงขอบหน้าต่างพอดีนะเดี๋ยวกันนะ ต้องสูงอีกนิดนะฮะ เอ้ย อืมไม่โดน แต่มาถูกทางละลูกย้อยเข้าหน้าต่างพอดีฮะ อาจจะต้องสูงกว่านี้นิดนึง อ่า มันก็คงงงอะฮะเนี่ยว่ามันออกมาดูอยู่เลยเฮ้ยใครวะใครยิงกู ไอ้ <laughs> เกลียดไม่เลิกเลยนะ นะนะ อ่านั่นนะผมเห็นหัวตะคุ่มตะคุ่มตรงหน้าต่างนั่นนะ สูงนิดนึงสูง อีกนิดอีกนิด เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ต้องใจเย็นนะฮะ ต้องพอดี จึ๊บ ไม่โดนเลยฮะ อ่า เรียบร้อย เกือบโดนแล้วนะ อ่าครับผมครับสวัสดีครับผมKUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม H ทู โอ ใน part ที่หกนะครับผมในเซิร์ฟไทยนะครับผมโอ้โห เพิ่งเปิดมาน่าจะได้ประมาณ สองสาม วันเนี่ยนะฮะแต่ผมเพิ่งได้เข้าวันเนี้ยนะฮะเพราะว่า วันสองวันแรกผมเข้าไม่ได้ครับ เข้าแล้วมันก็เด้ง เข้าแล้วมันก็เด้ง ไม่ได้เล่นสักที เออ วันที่สามเนี่ยนะฮะ ถึงจะเข้าได้ ก็ถือว่าเป็นการ อ่า มาเล่นใหม่ครั้งแรกในเซิร์ฟไทยนะครับ ผมก็เก็บของไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ ก็เหมือนกับว่าเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะฮะ แต่ว่าในเวลานี้คนมันยังไม่ค่อยเยอะนะ บอกเลยตามตรงว่ามีแค่สองคนในเซิร์ฟ <laughs> โอ้ย โอเค ก็ต้องรอพักหนึ่งนะฮะ ให้ เออ อุ้ยนี่ ได้หมวกกันน็อก ให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆก่อนนะ เออ ก็บอกว่าเซิร์ฟไทยคงจะไม่มีคนใจร้ายนะฮะ หรือเปล่า <laughs> อาจจะใจร้ายกว่ามากก็ได้นะ เออ โอเค อ่า ช่วงนี้ผมก็ฟาร์มของแบบรัวๆก่อนแล้วกันฮะ เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะครับผม ก่อนที่คนอื่นจะเข้ามาเล่นนะฮะ ก็ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้ได้เป็นเซิร์ฟแรกนะฮะ ที่เป็นเซิร์ฟไทยในเกมนี้นะฮะ ก็ผมก็ดูแล้วนะ ไม่ ไม่มีเซิร์ฟอื่นที่เปิดนั้นนอกจากเซิร์ฟนี้นะ ก็เลยเอาเลยฮะ เข้ามาเล่นก่อนเลย บ้านของเราจะได้เสร็จก่อนคนอื่นนะฮะ อ่า ปึ๊บ archer archer โอเค เดี๋ยวลองปีนแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ ปุ๊บ โอ้ย ผมก็ได้ของมาสมควรแล้วนะ อ่า จุ๊บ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  แล้วก็เกมนี้รู้สึกว่ามันจะแก้บั๊กแก้อะไรได้หลายๆอย่างนะ ไอสิ่งที่มันเพี้ยนๆแปลกๆก็ ผมคิดว่ามันก็เล่นดีขึ้นนะ แล้วก็ปัญหาแฮกเกอร์ก็น่าจะน้อยลงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ดูกันไปแล้วกันนะครับผมว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ พวกปัญหาเกี่ยวกับแฮกเกอร์นะสำหรับเกมนี้ อ่า ค่อยๆดูกันไป อ่า ถ้าเราไปกลัวเราก็ไม่ได้เล่นนะครับเกมนี้แหม อย่าไปกลัวครับแฮกเกอร์ เราเป็นสุจริตชนใช่ไหม เออ แฮกเกอร์ ไอ้ทุย แฮกเกอร์มันก็เหมือนพวกโจรพวกผีเนี่ยนะ มันแวบไปแวบมา <laughs> แต่แวบมาแวบมาไม่พอ มันปล้นของเราอีก เออ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่ที่ผมจะสร้างบ้านก็คือเกาะแห่งนี้เป็นที่ประจำนะฮะ ก็ถ้าใครดู channel ผมอยู่นะ ก็ถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาทักผมได้นะฮะ บ้านผมอยู่ตรงนี้แต่อย่ามาพังบ้านผมนะครับผม <laughs> โอเค อ่า ก็เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอเพื่อนๆก่อน เออ เพื่อนผมที่เขาเล่นเกมนี้อยู่ ไม่รู้เขารู้หรือยังนะ แต่ผมส่งข้อความไปแล้วนะ อ่า คือบอกตรงๆนะครับ ช่วงนี้เขาอาจจะร่างกายและจิตใจบอบช้ำนะฮะ เกี่ยวกับเกมนี้ เพราะว่าโดนถล่มบ้านเละนะฮะ ก็โดนแฮกเกอร์เข้าบ้าน แล้วก็ อ่า รีเซิร์ฟบ่อย มัน โอ้โห แล้วบ้านสร้างมากันใหญ่โตโมโหลานนะครับ หายหมดนะครับของ มันก็น่าเห็นใจนะครับผม ผมยังท้อแท้เลยฮะ เอ้ย นี่ผมก็หยุดเล่นมาประมาณเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะ อ่า ไม่ท้อได้ไง โห สร้างบ้านเก็บของมาตั้งนาน แสนนาน หายวับไปกับตาครับผม เออ โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อน เฮ้ย มีฉลามป่ะตรงนี้ มองซ้ายมองขวานะ ผมว่าเราต้องสร้างบ้านก่อนอันดับแรกนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึง เออ โอเค เอาอาวุธก่อนดีไหมเผื่อมีใครมาปล้นเรา <laughs> โอ้ย เซิร์ฟนี้คงจะไม่มีคนใจร้ายแต่ว่าอย่าลืมนะฮะเซิร์ฟไทยก็จริงแต่ว่าฝรั่งมันเข้ามาเล่นได้นะมันไม่ใช่ว่าเซิร์ฟไทยแล้วมีแต่คนไทยนะครับ แล้วไอ้พวกฝรั่งพวกจีนเนี่ยก็เกรียนนะฮะ แล้วพวกจีนนี่ยิ่งเห็นเซิร์ฟแบบเป็นเซิร์ฟเอเชีย ping น้อยๆเงี้ยโอ้ยแม่งชอบนักอ่ะ เออ ปั๊บ เดี๋ยวผมขอจัดวางเข้าของกันนะครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่า ไป อืม ก็ผมว่ามันกระตุกหน่อยๆนะ หรือเปล่ารู้คิดไปเอง ตึก ตึกอ่ะก็ฟาร์มกันแบบสะดวกสบายโยธินแล้วกันชั่วโมงนี้มีคนเล่นอยู่สองคน <laughs> เอ้ย ไปครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มของไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะ แม็ก แม็ก โอเคเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยฮะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันฮะหลบจากพวกเซิร์ฟฝรั่งมาอยู่เซิร์ฟไทยนะเออจะได้เจอแต่คนแบบคนไทยด้วยกันนะ เออคนไทยใจดีครับผมคงไม่เข่นฆ่ากันเองนะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวจะดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะคอยดู คือตอนนี้มันคงมันยังน้อยอยู่ไงอาจจะยังไม่ฆ่ากันนะเดี๋ยวถ้าสักพักหนึ่งถ้าสมมติว่าเกมนี้มันได้รับความนิยมแบบเยอะขึ้นนะผมว่าเดี๋ยวสักพักแม่งอื้อหือไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> อ่ะฟาร์มของแบบรัวๆก่อนชั่วโมงนี้ ชึบชึบอ่ะชึบ เอ๊ะไปทางไหน แถวๆนี้เป็นบ้านเก่าแล้วนะฮะเป็นบ้านเก่าบ้านหลังใหญ่ที่เราอ่า เขาเรียกอะไรที่ผมเข้าไปอยู่แคนเดียวกับเขานะ นี่นี่อยู่แถวๆนี้เลย เอ๊ะผมมีความรู้สึกว่าเหมือนแผนที่มันจะ มันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือเปล่านะผมว่านะ ไม่แน่ใจนะ เนี่ยผมตอนผมขับแพมาผมเห็น เอ่อเกาะบางเกาะหน้าตาแปลกๆอ่ะ ไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับผม บางทีเขาอาจจะอัปเดตแผนที่ใหม่ก็ได้นะแบบเออแบบคล้ายๆกับ ตัดอ่าเขาเรียกอะไรเนี่ยแบบตกแต่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่า โอเค ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนไกลนะก็หาฟาร์มของเอาแถวบ้านเราเนี่ยฮะก็ขับเรือ แล้วเก็บเอาแถวริมตลิ่งนี่แหละ ไม่อยากเดินไปไกลฮะเนี่ย เห็นตรงไหนก็จอดตรงนั้นแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมชั่วโมงนี้ อ่า ผมคิดว่าจะสร้างบ้านของเราให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ อ่า ค่อยจบ part ใน part นี้นะ part นี้อาจจะไม่มีอะไรมาก อาจจะเป็น part สั้นๆนะ เหมือนกับว่า อ่า เป็นการ เฮ้ย อะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว เรือลอยฟ้า เอ้ย ลงมา กูจะขึ้นเรือ มึงลงมาเจ้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูอีกแล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นบั๊กอะฮะ แล้วไงเนี่ย <laughs> แล้วไงเนี่ย เฮ้ย ลงมา ลงมาสิวะ ลงมา ไอ้บ้า มันไม่ยอมลงมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย ตาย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  เดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่มันจะลงมา ลงมา โอ้ย ปล่อยผมแม่งเหอะ โอ้ย ตาย อะไรวะเนี่ย ชีวิตแสนเข็ญ ยากลำบาก เฮ้ย นี่ตรงนี้มีกองเหล็กว่ะ แล้วก็ตั้งแต่มันอัปเดตแพ็กใหม่นะฮะ รู้สึกว่าฉลามนี่มันจะล่ายากขึ้นนะฮะ ปกติเวลาเราจะล่าฉลามเราต้องล่อมันขึ้นฝั่งก่อนใช่ไหมแล้วค่อยแทงนะฮะ ตอนนี้มันไม่ยอมขึ้นฝั่งแล้วนะฮะ มันจะว่ายแต่ในน้ำนะ ปลาฉลามนะฮะ แล้วเราจะล่ามันยังไงเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจเลย แล้วเรือลอยฟ้าแล้วยังลอยอยู่นั้นอีก โอ้ยตายแล้วมันจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย คือมันแก้อะไรไปหลายอย่างเหมือนกันนะ ไอ้พวกจุดวงจุดบั๊กต่างๆของเกมอะ แต่มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังเออๆอยู่นะ แต่ว่าโดยรวมผมก็คิดว่ามันก็ดีขึ้นนะ อ่า ดีกว่าตอนแรกขึ้นเยอะเลย มันก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะฮะ ให้เวลานักพัฒนาเกมหน่อย อ่า ตอนนี้ชั่วโมงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย บ้านเราอยู่นู่นนะ ตรงนู้นนะ แล้วเรือมันก็ลอยฟ้าอยู่ตรงไหนวะ ฝั่งนู้นแล้วมั้ง ตายหาละ <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านต่อนะฮะ อ่า นี่ อันนี้คือบ้านของผมนะ คือ part นี้ก็นั่งเล่นกันเป็นชั่วโมงนะ เพราะเล่นต้องเล่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ผมพยายามที่จะสร้างให้เสร็จภายใน part นี้นะ แล้วบ้านของผม ผมคิดว่าผมจะสร้างในโรงเรือเนี่ยแหละครับผม อ่า ป๊าบ จอดก่อน ไหนวะ อ่า สร้างบ้านกันในโรงเรือนี่แหละฮะ <laughs> เดี๋ยว อ่า ประมาณนี้แหละ นี่เราก็ได้ก่อพื้นก่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมคิดว่าผมจะสร้างให้เต็มพื้นที่เลยนะ ก็คืออู่ต่อเรืออู่เนี้ยคือ มีเอาไว้ไม่ได้ ไม่ได้มีเอาไว้สร้างเรือครับ มีเอาไว้ให้ผมอยู่มากกว่านะ เออ ผมจะอยู่ในอู่นี่แหละ ก็นี่นะ อ่า อันนี้คืออู่ต่อเรือขนาดเล็กนะ ผมสร้างในอู่ต่อเรือขนาดใหญ่อีกทีเลยนะ สร้างติดตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสร้างกำแพงปิดเอาไว้นะ คือผมจะ ผมจะสร้างกำแพงปิดเลยทั้งแถบนะฮะ ก็คือ จะไม่ให้ใครเข้าเลย ประมาณนั้น คืออู่ต่อเรือนี้ อ่า มีเอาไว้ให้คนอยู่นะฮะ ไม่ได้มีเอาไว้ต่อเรือนะครับ คือถ้าผมอยากจะต่อเรือใหญ่ผมจะสร้างอีกอู่นึงข้างๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้เต็มพื้นที่อู่ต่อเรือนี่เลยนะ มา เรามาเริ่มทำดีกว่าครับผม นี่ผมก็เริ่มทำเป็นบางส่วนแล้วนะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่า อ่า พาร์ทนี้ผมนั่งเล่นเกือบสองชั่วโมงอะครับผม ก็ต้อง เล่นไปอัดไปเล่นไปอัดไปครับผม ไม่งั้นโอ้โหคลิปนี่นานโคตรๆอะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมต้องการเผาเหล็กเผาอะไรกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย ประตูใช้แปดอันเลยเหรอ โอ้โห มันใช้เยอะแท้ละฮะ แปดอันอ่ะ ใช้แปดอันเลยเหรอ อ่ะ ก็ต้องเยอะก็เยอะอะ มันก็ต้องทำมันนะฮะ เออ นี่เราไปเก็บมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่รู้สึกจะไม่พอนะเนี่ยดูท่าทางลักษณะแล้ว เราต้องสร้างประตูบานหนึ่ง แล้วก็กำแพงบ้านอีกข้างหนึ่ง อ่า ครับ ตรงนี้กำแพงบ้านเราสามารถสร้างกำแพงบ้านได้แล้วนะ ประตูล่ะ ใช้แปดอันเหรอ ตอนนี้มีสี่ อ่ะ แบ่งมานี่หน่อย โอเคครับ ค่อยๆเผากันไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่คือบ้านหลังแรกของเรานะฮะ ผมก็มาสร้างใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไม่รู้เป็นไร โอเค แต่ว่าคือถ้าใครอยากจะมาขโมยของผมนะฮะ ก็เสียใจด้วยนะครับผม เวลาผม disconnect ผมจะเอาของเก็บไว้กับตัวนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะ เดี๋ยวกัน อ่า ได้ประตูละ ไหนขาดอะไรอีก เราต้องทำอะไรอีก อืม ขาดเยอะเลยว่ะ งั้นเอาเหล็กเผาไม่ให้หมดเลย โอเค เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเอามาใช้ทำน็อตอีกใช่ไหม ออกมาก่อน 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 ลืมไป ลืมไป เดี๋ยวงานไม่สำเร็จลุล่วงนะฮะ โอเค แล้วก็รอกันไปก่อนนะฮะ ขวดพลาสติกแนวนอนนี่เออ ผมจะไว้ทำไฟติดตัวนะฮะ คือผมจะไม่เผานะ เราสามารถจะมาเผาเป็น อ่า พลาสติกแบบนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ผมจะไม่เผานะ คือจะเก็บเอาไว้ทำหลอดไฟ อ่า เดี๋ยวนะ รอประตูนะฮะ เดี๋ยวทางด้านนี้ผมว่าผมจะสร้างเป็นประตูบ้านนะฮะเป็นประตูทางเข้านะฮะ หลังบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะปูด้วยกำแพงเหล็กรอบเลยนะฮะซึ่งมันต้องใช้เวลาเยอะนะฮะแล้วเพราะว่าต้องฟาร์มของกันมากมายไก่กองเลยโอเค มาเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เอาเอาแค่ช่องเนี้ยเอาไว้ให้เราซุกหัวนอนก่อนดีกว่าฮะเอาแค่นี้พอก่อนเนี่ย โอเคแล้วก็ ติด มาบ ประตูใส่เข้าไป แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วฮะ ในระดับหนึ่งอ่า แล้วก็คราฟกล่องไว้เก็บของ อ่าเดี๋ยวก่อนเราต้องการเศษผ้าเหรอ อ่ะครับกล่องเก็บของกันดีกว่า ที่เผาปลา ก็คือมันก็จะเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะฮะ <laughs> เพียงแค่เรามีห้องอยู่ห้องหนึ่งนี่ก็บ้านมันก็จะกลายเป็นบ้านแล้วนะครับผม โอเค ปั๊บเดี๋ยวกันนะ ทำไมมันวางยากวางเย็นจ้ะโอเคอ่ะ อ่าค่อยๆวาง อ่ากล่องวางไว้มุมนี้ ก็อะไรกัน ต้องคราฟอีกเตาเผาเหรอ อ่า เตาเผาเตาเผา ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ต้องผมต้องใช้เศษผ้าวะเฮ้ยผมไม่มีปีไม่มีไม่พอฮะ เตาเผาเตาเผา เตาเผานี่เป็นอะไรที่แปลกนะแม่งเสือกวาง วางในพื้นที่แคบๆไม่ได้ผมไม่เข้าใจจริง ต้องมาวางข้างนอกเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไรงงมาก เนี่ย นี้ก็ได้มั้ง แล้วเราจะปลูกกำแพงได้ป่ะเนี่ย เอ่อร่มมุมนี้ดิ ผมอยากวางตรงๆอะฮะ ไม่ระวังในบ้านไม่ได้วะเอ้าก็วางได้นี่หว่า เอาฝั่งนี้วางไม่ได้ วางได้นี่หว่า วางได้ก็วางสิครับ อืม โอเค แล้วก็ที่ย่างปลา ย่างปลานี่ผมอยากจะวางตรงนี้เลย วางไว้หน้าบ้านนะฮะ อ่าไว้เป็นจุดศูนย์รวมนะ ใครอยากจะมานั่งย่างก็ย่างได้นะตรงนี้นะ แบบชิลๆ อ่า เอาไว้ปิกนิกกัน เป็นมุมสนทนาแล้วกันฮะมุมนี้ แล้วก็ขาดอีกอย่าง ถังน้ำมันอ่ะ ไหนๆก็คราฟก็คราฟไม่ให้หมดเลย ทั้งเซ็ต ถังน้ำมันเหรอ ผมต้องหาเศษผ้าวะเฮ้ย เอามาทำเตียง เตียงเราไว้ทำที่หลังก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอกเออ ใช่ไหม นี่ ไอประตูเนี่ยเวลาวางอ่ะ <laughs> โคตรทุเรศเลยทำไม เนี่ยดูเด็ แม่งดันเราเข้าข้างฝาได้นะฮะถ้าเราหลบไม่ดีนะ โอเค อ่าประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่สั้นๆง่ายๆ อ่า โอเค ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็อยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับเพราะว่า อืมช่วงนี้เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดใหม่ๆนะก็อาจจะมีคนเล่นไม่เยอะนะฮะก็ เอออยากให้มารวมหัวกันอยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> สำหรับคนไทยนะบางที ถ้าเซิร์ฟฝรั่งถ้าเราไปเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเกรียนมากเราก็ อ่า มาหลบพักใจอยู่เซิร์ฟนี้ก็ได้นะฮะโอเค นี่อ๋อเป็นไงนะ โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกันสำหรับเซิร์ฟไทย ครั้งแรกของผมนะฮะโอเคก็ ถ้าถูกใจชอบใจในอ่า part นี้ก็ในวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับเกม H ทู โอ แล้วก็ติดตามกันใน part ต่อไปนะฮะรับรองมันแน่โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเฮ้ย